วี วีรภาพ ชีวิตจริงกลับมาเป็นพระเอกไม่ได้แล้ว วี วีรภาพสุภาพไพบูลย์พระเอกหนุ่มสุดหล่อขวัญใจสาวๆยุค เก้าสิบ แจ้งเกิดจากผลงานละครเรื่องกว่าจะรู้เดียงสาในบทชยา จากนั้นก็มีผลงานการแสดงให้แฟนๆได้ติดตามมาโดยตลอด จนตอนนี้เขาได้เป็นผู้จัดและเป็นผู้กำกับละครเต็มตัว แถมยังดูหล่อล่ำเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็ปังทุกเรื่อง แถมประกบคู่นางเอกตัวแม่ของวงการมานับไม่ถ้วนสำหรับพระเอกคนนี้ หากย้อนไปเมื่อ สิบแปด ปีก่อน แฟนละครต้องเคยติดหนึบกับละครดราม่าสะท้อนสังคมอย่างเรื่องกว่าจะรู้เดียงสาที่นำแสดงโดยพระเอกหน้าใหม่ วี วีรภาพ ประกบคู่กับนางเอกสาวน้อยน่ารัก จิ๊บคีตภัทร นอกจากละครจะโด่งดังในยุคนั้นแล้ว ยังเป็นการแจ้งเกิดของทั้งคู่อีกด้วยล่าสุดหนุ่มวีขอพาแฟนคลับย้อนอดีต เล่าเรื่องราวครั้งที่เข้าวงการแรกๆว่าต้องผ่านร้อนผ่านหนาวกว่าจะกลายเป็นพระเอกแถวหน้าได้ในวันนี้ เขาต้องสู้มาแค่ไหน ผ่านทาง อินสตาแกรม ว่ามีคนส่งมาให้ดู ผมย้อนนึกถึงสมัยก่อนเลย ผมเซ็นสัญญากับช่องตอนอายุ สิบเก้า ตอนนั้นยังงงกับการปรับตัว และแล้วผลงานละครเรื่องแรกในชีวิต และรับบทพระเอกเลย กว่าจะรู้เดียงสา ออกอากาศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสามตอนนั้นยอมรับว่าเคยท้อถึงขั้นแอบร้องไห้ในห้องน้ำ แถมยังต้องเรียนการแสดงในกองถ่าย ไม่มีความพร้อมใดๆ จนจะบอกกับที่บ้านแล้วว่างานแสดงคงไม่เหมาะกับเรา แต่มาถึงจุดเปลี่ยนจุดหนึ่ง ผมฮึดสู้และผมก็ผ่านมันมาได้ และก็เป็นพระเอกละครเรื่อยมาอีกสิบเรื่องจนถึงทุกวันนี้ เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่ผมไม่เคยลืมเลยนอกจากนี้พระเอกคนดังยังถูกมองว่าไม่สามารถกลับมาเป็นพระเอกได้อีกแล้ว หลังจากละครเรื่องบ้านทรายทอง จบเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ตนก็ยังไม่มีละครเรื่องอื่น ซึ่งถึงตอนนี้แฟนๆก็เริ่มถามถึง รวมถึงต้นสังกัดคือช่องเจ็ด ก็เห็นว่าควรจะกลับมารับงานอีก อย่างไรก็ดี เนื่องจากตอนนี้อ้วนมาก จึงยังไม่อยากให้รายละเอียดเกี่ยวกับงานแสดงดังกล่าวแต่แม้ตอนนี้อดีตพระเอกคนดังจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ความหล่อเหลานั้นก็ไม่ได้ห่างหายไปเลย เชื่อว่าหากหนุ่มวีกลับมาผอม จะต้องหวนคืนบทพระเอกได้อย่างแน่นอนค่ะ